มาถึงช่วงของ Explore BrainBOX นะคะคุณผู้ชมแน่นอนว่าเราจะมาใช้โปรแกรมช่วยเทรดอย่าง BrainBOX นั้นช่วยหาจุดในการตัดสินใจว่าจะทำยังไงดีกับหุ้นที่เราอยากจะไปกระจายการลงทุนในต่างประเทศนะคะ แน่นอนพูดคุยกันค่ะกับคุณเล็กวิชนนท์วงชัยคณากรค่ะ คุณเล็กสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ช่วงแรกพี่โจจัดเต็มมากนะคะสำหรับหุ้นในต่างประเทศแต่คุณผู้ชมอาจจะรู้สึกว่าแหมเราจะไปหาข้อมูลเราจะมาหาจุดซื้อจุดขายได้ยังไงบ้างแต่ว่าโปรแกรม BrainBOX ของเรายังคงช่วยตอบโจทย์เรื่องนี้ได้อยู่นะคะ
อ่าใช่ครับ ถึงแม้วันนี้โอ้โหพี่โจแนะนำเอ่อต้องเรียกว่าหลายตัวเลยนะครับทั้ง
ค่ะ
REIT ทั้ง ETF นะครับ วันนี้เนี่ยถ้าเอ่อสรุปมาให้จะมีอยู่ทั้งหมด ห้า ตัวนะครับ ที่พี่โจแนะนำมาเดี๋ยวเราไปดูตัวแรกกันเลยนะครับ
ค่ะ
ครับ ตัวที่หนึ่งเนี่ยจะอยู่ที่ตลาดสิงคโปร์นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เราเปิดโปรแกรม BrainBOX เข้ามา เราแค่เลือกตลาดสิงคโปร์นะครับ แล้วเราก็ search ตามชื่อที่พี่โจเขาแนะนำไว้ช่วงแรกเลยนะคือ
ค่ะ
ก็พิมพ์เข้าไปว่าเป็น Manulife ก็ได้ พิมพ์ว่า M A N U สั้นๆก็ได้ครับ ตัวโปรแกรมก็จะบอกออกมานะครับ ว่าตัว Manulife ยู เอส REIT ตัวนี้เนี่ยชื่อย่อคือ บี ที โอ ยู นะครับ เราก็คลิกเข้าไปได้เลยครับ
ค่ะเพียงแค่คุณผู้ชมจำแค่บางส่วนของชื่อก็หาเจอแล้ว
อ่าใช่ครับครับผม
ค่ะ อ่ะพอเจอแล้วเข้าไปดูเลยค่ะระยะสั้นเป็นไงบ้างคะ
ครับ ตัว Manulife ยู เอส REIT ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันเพิ่งเอ่อเริ่มการซื้อขายเนี่ยประมาณปลายเดือนพฤษภาคมของปีนี้นี่เองนะครับ ดังนั้นเนี่ยตัวราคาเนี่ยมันจะเข้าเอ่อมาทำการวิเคราะห์ทางเทคนิคแค่แค่ สองสาม เดือนเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยตัวโปรแกรมเนี่ยก็จะวิเคราะห์ช่วงระยะสั้นได้อย่างเดียวนะครับ ระยะกลางกับระยะยาวเนี่ยอาจจะยังต้องรอข้อมูลมากกว่านี้ก่อนนะครับ ถ้าเรามาดูระยะสั้นของตัว Manulife ยู เอส REIT เนี่ยจะเห็นว่ามันมีแต่สัญญาณลบสี่ครั้งอย่างเดียวเลยในช่วงราคาเคลื่อนไหวใน สองสาม เดือนที่ผ่านมานี้นะครับ แล้วก็มีกรอบแนวรับแนวต้านอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดแปดห้า นะครับ ถ้าเราลองดูเนี่ยสรุปสั้นๆเลยของตัวนี้ก็คือว่าช่วงสั้นๆเนี่ยอาจจะมีการย่อตัวอ่อนตัวลงมาได้บ้างนะครับ แล้วก็อาจจะทยอยซื้อสะสมได้นะครับ แล้วก็ถ้าทะลุตรงแนวต้านที่ ศูนย์จุดแปดห้า เนี่ยก็ follow buy ต่อไปได้เลยนะครับ
ค่ะระยะสั้นมีสัญญาณขาลงมากถึงสี่เครื่องมือก็แปลว่ารอใจเย็นก่อนรอให้เบรกด้านใดด้านหนึ่งนะคะจะลงมาที่แนวรับค่อยซื้อหรือว่ารอทะลุแนวต้านค่อย
อ่า
follow buy ก็ได้
อ่าใช่แล้วครับ ครับผมครับ
ค่ะมาดูกันต่อเลยค่ะ
ครับ ไปดูตัวที่สองกันต่อนะครับ ตัวที่สองเนี่ยจะเป็นตัวเอ่อ Spider เอส แอนด์ พี เอ่อ Dividend ETF นะครับ ซึ่งอยู่ที่ตลาดสหรัฐอเมริกา เหมือนเดิมครับ เราพิมพ์ เอส พี ดี อาร์ เอส แอนด์ พี ประมาณนี้ก็ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวตัวโปรแกรมจะหามาให้เลยนะครับ ก็จะได้ออกมาเรียบร้อยนะครับ ว่าเป็นชื่อย่อหุ้น S D แล้วก็ Y นะครับ
ค่ะใส่เข้าไปแล้วนี่มาเจอสรุปเลย
ครับเข้าไปดูเลยครับผมครับ
ค่ะ
ในแง่ภาพรวมเนี่ยมีสัญญาณขาขึ้นอยู่แปดสัญญาณนะครับ แล้วก็สัญญาณขาลงอยู่สี่สัญญาณ มีกรอบแนวรับแนวต้านให้เรียบร้อยเหมือนกันนะครับ ครับผม
ค่ะแปลว่าเราดูจากสรุปแล้วแหมค่อนข้างมั่นใจมากขึ้นนะคะแต่ว่าเอาไว้ชัวร์ไปดูระยะสั้นระยะกลางระยะยาวเพิ่มเติมด้วยนะคะ
ครับผมเข้าไปดูกันเลยนะครับ ในระยะสั้นเนี่ยจะเห็นว่ามีเครื่องเอ่อสัญญาณขาขึ้นอยู่สามสัญญาณ แล้วก็สัญญาณขาลงมีอยู่สี่สัญญาณนะครับ แล้วถ้าดูจากรูปเนี่ยจะเห็นว่า เอ่อออก sideway มาประมาณช่วงเดือนสองเดือนแล้วนะครับก็ช่วงสั้นๆสรุปได้ว่าก็อาจจะยัง sideway นะครับผันผวนอยู่ไม่ไม่ขึ้นไม่ลงยังไม่ชัดนะครับแต่ถ้าเราไปดูระยะกลางกับระยะยาวกันต่อเนี่ยจะเห็นว่ามีแต่สัญญาณขาขึ้นอย่างเดียวเลยนะครับดังนั้นเนี่ยสรุปนิดนึงสำหรับตัวเอ่อ Spider เอส แอนด์ พี Dividend ETF เนี่ยก็ถ้าลงทุนระยะกลางกับยาวเนี่ยก็สบายใจได้ครับครับผม
ค่ะ ระยะกลางถึงยาวตอบโจทย์เลยไม่มีสัญญาณขาลงเลยนะคะ
อ่าใช่แล้วครับครับผม
ก็รอรับที่แนวรับที่เครื่องมือให้ไว้เลยนะคะ
ใช่ครับอยู่ที่ระดับราคาประมาณแปดสิบหกนะครับถ้าเป็นระยะสั้นกับกลางนะครับแต่ถ้าเป็นระยะยาวเนี่ยก็อาจจะถอยลึกลงมาหน่อยนะครับในอยู่ช่วงระดับราคา เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า เหรียญนะครับครับผม
ค่ะ อันนี้เป็นตัวแรกของตลาดหุ้นในสหรัฐ มาดูกันที่กลุ่มนี้เลยดีกว่า
ครับผมอีกสามตัวนะครับก็จะประกอบไปด้วยตัวที่พี่โจแนะนำไว้เป็น
ค่ะ
S Dog ใช่ไหมครับ I Dog แล้วก็ตัว E Dog นะครับครับผม
ค่ะ จริงๆแล้วจำได้แต่ด็อกนะคะ
ก็เหมือนเดิมครับเรา <laughs> ใช่ครับ
<laughs>
เราง่ายๆเลยครับเราก็พิมพ์ Dog เข้าไปเลยนะครับเวลาเราค้นหา
ค่ะ
ดี โอ จี นะครับเลือกประเทศเป็นสหรัฐอเมริกาก็โปรแกรม BrainBOX ก็จะบอกออกมาหมดเลยครับมีทั้ง I Dog E Dog นะครับเรียบร้อยหมดเลยครับ
อ่า ค่ะ งั้นเข้าไปดูตัวแรกกันเลยดีกว่า
ครับไปดูตัวแรกตัว S Dog ก่อนนะครับถ้าเราคลิกเข้าไปเนี่ยจะเห็นว่ามีสัญญาณขาขึ้นอยู่สี่สัญญาณแล้วก็สัญญาณขาลงมีถึงสิบสองสัญญาณเลยนะครับครับผม
อันนี้แปลว่าถ้าดูจากสรุปไม่ต้องรีบนะคะ
ครับโดยสรุปเนี่ยอาจจะยังบอกว่าเอ๊ะเอ่อน่าจะเป็นไม่ได้อยู่ในแนวโน้มขาขึ้นหรือเปล่าใช่ไหมครับเดี๋ยวเราไปดูภาพสั้นกลางยาวกันต่อ
<laughs> ค่ะ เช็คเลยเช็คเลยค่ะ
ครับผมไปดูภาพสั้นเนี่ยจะเห็นว่ามีแต่สัญญาณขาลงถึงสิบสัญญาณนะครับตรงนี้มีแต่สัญญาณขาลงถึงสิบสัญญาณแต่ถ้าเราดูราคาเนี่ยจะเห็นว่ามันออกไซด์เวย์นะครับแล้วตัวโปรแกรมเนี่ยค่อนข้างจับได้ว่าอาจจะมีการย่อตัวลงมาในช่วงสั้นๆนะครับซึ่งระดับกรอบแนวรับแนวต้านที่ให้ไว้ก็อยู่ระดับราคาประมาณ สามสิบเก้าถึงสี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง นะครับตรงนี้สรุปนิดนึงช่วงสั้นอาจจะมีการย่อตัวและอาจจะทยอยสะสมตรงระดับแนวรับที่สามสิบเก้าก็ได้ครับผมครับ
ค่ะ แต่ว่าระยะกลางระยะยาวตอบโจทย์การลงทุนระยะยาวขึ้นไปทั้งนั้นเลยนะคะ
ครับ ครับใช่ถ้าเรามาดูกลางกับยาวกันต่อกลางจะเห็นว่าก็สัญญาณขาขึ้นเท่ากับขาลงแต่ถ้าเรามาดูระยะยาวก็มีแต่สัญญาณขาขึ้นอย่างเดียวถ้าลงทุนยาวๆก็น่าจะถือต่อไปได้สบายใจครับครับผม
ค่ะ มาดูด็อกที่สอง
อีกนะตัวที่สองก็จะเป็นตัว iDoc นะครับเช่นเดียวกันครับเราลองไปดูก็มีในแง่ของภาพรวมเนี่ยโปรแกรมจับออกมามีถึงสิบสี่สัญญาณขาขึ้นแล้วก็มีแค่สามสัญญาณที่เป็นขาลงนะครับก็ถ้าในภาพรวมก็น่าจะอยู่ในแนวโน้มของขาขึ้นนะครับถ้าเราเจาะไปดูทั้งภาพสั้นกลางและยาวกันก็จะเห็นว่าสัญญาณขาขึ้นมีมากกว่าสัญญาณขาลงหมดเลยนะครับสำหรับตัว
ค่ะ
iDoc เนี่ยก็น่าจะลงทุนได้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 สบายใจนะครับทั้งสามระยะ time frame เลยครับผม
ค่ะ มาที่ด็อกที่สาม
ตัวสุดท้ายครับตัว
ค่ะ
E แล้วก็ Dog นะครับ ก็กดเข้าไปดูก็เช่นเดียวกันนะครับ มีสัญญาณขาขึ้นถึง สิบห้า สัญญาณนะครับ แล้วก็สัญญาณขาลงเนี่ยมีเพียงแค่ สาม สัญญาณเท่านั้นนะครับ แล้วก็เช่นเดียวกันเหมือนกันนะครับ ทั้งภาพระยะสั้นกลางแล้วก็ยาวเนี่ยมีสัญญาณขาขึ้นมากกว่าขาลงหมดเลยครับผม
ค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวที่ตอบโจทย์ได้ชัดเจนพอสมควรในสอง ด็อกสอง ด็อกสอง ด็อกสุดท้ายนี้นะคะ
ใช่ครับ ก็จะเห็นว่าด้วยโปรแกรม
ค่ะ
BrainBOX เนี่ยก็ก็ไม่ว่าจะเป็นตัว Lead ETF ของตลาดสิงคโปร์สหรัฐก็ค้นหาได้ง่ายๆทั้งหมดเลยครับ
อืม
ครับผม
ค่ะ ได้ค่ะ คุณเล็กวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ได้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เราพยายามที่จะทำให้คุณผู้ชมนั้นค้นหารูปแบบการลงทุนได้อย่างนักลงทุนคุณภาพด้วยวิธีการง่ายๆแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมที่สนใจเพียงแค่คุณผู้ชมโทรศัพท์เข้าไปแล้วเปิดบัญชีกับ ดี บี เอส ค่ะ ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด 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 เก้า เก้า นะคะ จะได้รับหนังสือแกะรอยขุมทรัพย์หุ้นปันผล เขียนโดยคุณอาภาพรแสวงพักนะคะ โทรมาได้เลย ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด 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 เก้า เก้า แจ้งความจำนงว่าจะเปิดบัญชีกับ ดี บี เอส ค่ะหมดเวลาสำหรับ DBS Explorer วันนี้แล้วนะคะ กลับมาติดตามกันได้ใหม่วันอังคารหน้านะคะ ดิฉันโสภาสินธารุมัยลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ